สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ส่งเสียงให้กับหลิงออมหน่อยได้ไหมครับทุกท่านปรบมือให้หน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ประทับใจมากพี่ไม่รู้มาก่อนเลยว่าพี่หลิงกับน้องออมจะมา งานนี้ไม่รู้จริงๆแต่ทุกคนเข้ามาถามพี่หมดเลยว่าวันนี้พี่เตรียมตัวมางานนี้แล้วหรือยังพี่ก็งงทำไมเขาถึงถามพี่อ๋อรู้แล้ว
ทำไมคะ
เขาติดตามหลิงออมมาไง
อ่า
เออแล้วเขารู้ว่าพี่มาด้วยไงเพราะเราขายแพ็คแพ็คสามคนอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะวันนี้ก็ดีใจมากพอรู้ว่าเป็นพี่นุ้ยปุ๊บอ่ะพี่นุ้ยอ่ะเราก็จะรู้จังหวะกันละ
อ่านี่ไงนี่ เอาล่ะ เอาล่ะ
ชอบก็อยู่กับพี่นุ้ยค่ะ
ถามอย่างนี้ดีกว่าถาม
อ่า
พี่หลิงพี่ออมเลยนะฮะว่าปกติแล้วชอบท่องเที่ยวแบบไหนเที่ยวโซนไหนเที่ยวแบบไหนทะเลภูเขาช้อปปิ้งชอบแนวไหนฮะทั้งคู่เลย
ค่ะ ปกติเหรอคะ ปกติชอบพักแบบ ชอบไปทะเล
อืม
เป็นคนชอบทะเล แล้วก็ชอบจะจะชอบเลือกที่พักแบบสบาย
ฮะ
สะอาด
นี่
เตียงต้องนุ่ม บริการต้องดี
อ่า
ใช่
ซึ่งหาได้ที่โรงแรม
แกรนด์เซ็นทรัลพอยต์
Grand Center Point อ่าปรบมือหน่อยครับทุกคน อยู่กับโรงแรม Grand Center Point ยาวเลยต่อจากนี้
ใช่
ฮะ ฮะ น้องออมบ้างน้องออมบ้าง
ก็จริงๆจริงๆเป็นคนถ้าปกติที่เคยไปเที่ยวอะคือชอบเที่ยวในเมืองค่ะชอบเที่ยวในเมืองแต่ถามว่าถ้าอยากไปเที่ยวไหนก็คงจะเป็นแบบธรรมชาติบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเลือกโรงแรมก็คงจะเลือกจากคล้ายๆพี่หลิงนะคะความสะอาดคุณภาพ
ฮะ อืม
facility อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนมากเวลาไปเที่ยวเราก็ชอบอยู่ในโรงแรมเราเลือกโรงแรมทีเราก็เลือกแบบที่เราดีไปเลย
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ซึ่งถ้าเลือกโรงแรมดีๆแล้วต้องไปที่โรงแรม
แกรนด์เซ็นเตอร์
Grand Center Point นั่นเองปรบมืออีกครั้งได้ไหมฮะ นี่แบบนี้ แบบนี้แบบนี้
แบบนี้ค่ะแบบนี้
ครั้งที่แล้วที่พี่สัมภาษณ์เหมือนเราสองคนมีการนัดจะเที่ยวกันถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วที่บอกว่าเวลาไม่มีเลยสองคนที่ทำงานหนักมากนะครับ
ใช่
นอกจากอีเวนต์แล้วทำงานพรีเซนเตอร์ต่างๆแล้วถ่าย
ละคร
ละครด้วยซีรีส์ทั้งคู่ด้วยเนาะ
ซีรีส์ค่ะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
เวลาว่างน้อยใช่ไหมถ้าสักหนึ่งวันพัทยาดีไหม
ดีค่ะ
จริงค่ะ
พัทยาแกรนด์เซ็นทรัลพอยต์
ว้าย นี่ไง
หนูเคยพักละเตียงนุ่มบริการดีอาหารอร่อย
นี่ไง
จริงค่ะ
facility ครบทุกอย่างวิวสวยงาม จบที่เดียวที่ หรือ
โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัท
เซ็นเตอร์พอยต์ ใช่ค่ะใช่ค่ะหรือ
ยา หรือสเปซ พัท
ยา
ยา
หรือถ้าไม่มีเวลาขับรถไปพัทยาอยู่แค่อโศก
เออ ได้ไหม
ได้เพราะที่อโศกเราก็มี
ได้
Grand Center Point
ถูกต้องถูกต้อง ได้เลยไหมฮะ Terminal Twenty
วัน
One เพลินจิตราชดำริ
รี
เอาให้ครบไหมหรือยังไงดี
เอาให้ครบ
เอาให้ครบสุระ ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
มีคนช่วยมีพี่ๆช่วย แสดงว่าเจ้าความรักที่อยู่ที่นี่เยอะพอสมควรใช่ไหมฮะขอฟังเสียงเจ้าความรักหน่อยได้ไหมคะ มา
ขอบคุณค่ะ
มา
โอ้วันนี้แขกเยอะมากเลย
ใช่
ค่ะ เป็นที่รักของคนไทยจริงๆ
ใช่ ครับเพราะฉะนั้นทั้งสองสาวมาแล้วครับไม่มาธรรมดาเพราะวันนี้ทั้งสองคนจะมามอบโชคให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับซึ่งรางวัลที่จะมอบในช่วงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะเป็นรางวัลที่ทุกคน
ค่ะ ค่ะ
เซอร์ไพรส์แน่นอน
จริงเหรอ
เรื่องจริง
อยากได้
อยากได้ไหมฟังก่อนเลยไหมฮะว่าคืออะไร รางวัลนี้คือรางวัลห้องพัก Executive Suite โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ลุมพินีมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทใครอยากให้ปรบมือครับ
ว้าว ซึ่งเราได้มีโอกาส ได้อยู่ห้องนี้กันมาแล้วค่ะ
ใช่ไหม
บอกเลยว่าพรีเมียม Luxury
สุดๆนะเป็น
ตอบโจทย์ทุกอย่าง
สุดๆบริการเขาเหนือระดับมากๆครบครันทุกสิ่งอย่างแต่วันนี้ครับจะมีสามท่านที่จะได้รับรางวัลนี้นะครับโดยการจับของพี่หลิงและน้องออมเชิญเลยครับเชิญเลยฮะ
ใช่ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ทั้งสี่ท่านนะครับขึ้นมารับมอบรางวัลบนเวทีเลยนะครับเชิญ นี่มาแล้วเรียนเชิญเลยนะครับพี่พี่ พี่ป้าหมูมารับแทนใครฮะ พี่กระแตเหรอหรอ อ๋อห้ามพูดชื่อออกสื่อเหรอฮะ พี่มารับแทนไงพูดได้พูดได้ฮะ รู้จักกันฮะ โอเคครับกล้องตรงกลางเลยครับ แขกผู้มีเกียรติจะไม่ปรบมือให้สักหน่อยเหรอครับ ยินดีด้วยกับทั้งสี่ท่านนะครับ เปิดงานมาก็มอบโชคเลยโดยน้องหลิงน้องออมของเรา วันนี้ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วย โอเคไหมครับช่างภาพอ่ะภาพเคลื่อนไหวครับภาพเคลื่อนไหวผู้โชคดีครับแสดงความดีใจหน่อยฮะเย้ เรียบร้อยขอบคุณครับยินดีด้วยครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
พี่หลิงน้องออม
ค่ะ
วันนี้คืองานเปิดตัวอย่างเป็นทางการของโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ลุมพินีนะฮะอยากจะให้อวยพรหน่อยได้ไหมครับใครดี ขอสักหนึ่งคนก่อน ใครฮะ อ่าพี่หลิงเชิญครับ
ค่ะก็ congratulations นะคะครบรอบ สิบเจ็ด ปีค่ะ ก็ถือว่าอยู่มานานมาก ซึ่งเป็นเอ่อ สิบเจ็ด ปีที่อยู่คู่คนไทยแล้วก็ต่างชาติมานานค่ะ เป็นชื่อที่เราคุ้นคุ้นเคยยินดีมากๆค่ะ แล้วก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ ขอให้ ขอให้ได้คะแนนเยอะๆค่ะ ในเว็บไซต์นะคะ จะได้มีคนมาพักเยอะๆ แล้วก็
เออ
<laughs> ค่ะ แล้วก็ เอ่อขอให้มี สาขาทั่วประเทศเลยไปจนถึงต่างประเทศด้วยนะคะ
ครับพี่หลิงครับปรบมือให้หน่อยฮะ แน่นอนนะครับ ครบรอบ สิบเจ็ด ปีด้วยแล้วก็การเปิดตัวครั้งแรกด้วยกับโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ลุมพินีน้องออมอวยพรหน่อยฮะ
ค่ะจริงๆก็คล้ายๆพี่หลิงเลยค่ะก็ขอให้ Grand Center Point ลุมพินีนะคะรวมถึงสาขาอื่นๆด้วยค่ะ เป็นที่รักของทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติแล้วก็อยู่เคียงคู่กันไปแบบนี้นานๆเลยนะคะขอให้มีสาขาเยอะๆแล้วก็แบบ เป็นที่ที่คนนึกถึง เป็นที่แรกๆเลยค่ะใช่แล้วก็ ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
ยินดีด้วยค่ะ
น้องออมครับปรบมือให้หน่อยครับ เอาล่ะวันนี้มาแล้วแฟนๆมีความสุขมากเลยพี่ๆที่มาแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานมีความสุขมากและเชื่อเหลือเกินว่าทั้งแปดสาขาพี่หลิงกับน้องออมก็ไม่พลาดเช่นกันแน่นอน
ค่ะ แน่นอนค่ะไม่พลาดค่ะแน่นอน
ไม่พลาดแน่นอนนะกับโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ทุกสาขาเลยนะครับเอาละฮะในโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะขอเชิญผู้บริหารของเรานะที่มามอบของที่ระลึกให้กับทั้งสองท่านนะครับทุกท่านครับขอเรียนเชิญ
ได้แล้วของหลังด้วยนะครับ ครับ
ย่อย่อหน่อยได้ไหมคะย่อ